สวัสดีสวัสดีครับวันนี้พบกับล่า ท้าหมี อี พี สองนะฮะหลังจากที่เราได้เกริ่นไปว่าเราจะทำ อี พี สองหลังสอบ midterm นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เมื่อกี้ก็เห็นแล้วสัมมนาคาร ไม่ใช่ไม่ใช่อาคารร้างนะฮะแต่เป็นอาคารที่สร้างไม่เสร็จ เราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับกลางคืนนี้ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง ก็น่าจะ วิกาลพอสมควรโอเค อ๋ออ๋อผม
ทำไมวันนี้มาคนเดียววันนี้
อ๋อวันนี้ผมมาคนเดียวครับบังเอิญเอ่อคุณฟิล์ม เขาติดภารกิจเรื่องสอบนิดหน่อย ไม่สามารถมารายการได้วันนี้ผมขอโซโล่แล้วกัน นะ เสียงไม่ค่อยดี เมื่อวานร้องเพลงสามชั่วโมงแม่ง ปวด คอ ให้งานเดินให้หน่อยฮะผมมองไม่เห็น ครับตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าทางเดินนะฮะ เราอย่าข้ามหลอดไฟเลย สายไฟ เนี่ยหลอดไฟ ครับ ก็มี การเปิดไฟไว้นะฮะทุกวันเลยนะครับ เพราะ อย่างน้อยเออสามดวงนะฮะสำหรับเอ่อหลอด คงต้องเป็นแสงครับตอนนี้เราอยู่กันข้างหน้าแล้วก็มีแสงไฟเอ่อนีออน เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ครับประมาณสามหลอดนะฮะแล้วก็มี ข้างล่างครับอธิบายง่ายๆครับมีสี่ชั้นนะ นี่คือชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นสองชั้นสามชั้นใต้ดินอีกชั้นเป็นรวมเป็นสี่ มา ไปชั้นสองกันก่อนนะเดี๋ยวไปเดินมาชั้นใต้ดิน ครับภายในครับ คาดว่าถ้า ทำเสร็จน่าจะออกมาสวยโคตรๆเวอร์ครับ จะพยายามมาใช้บริการนะฮะขอนอนสักคืนนะ คืนที่ตังก็เอานะ เออไม่มีคุณฟิล์มนะคุณฟิล์มจะเป็นไกด์ที่ดีมากเลยวันนี้ผมโซโล่ไม่ค่อยเก่ง ครับนี่ ชั้นล่างนะครับอยู่ชั้นใต้ดิน ครับตอนนี้ รู้สึก
เอ้า มีแค่นี้เหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวเราจะมาเดินสำรวจทีละห้องเลยนะ เออมัน
แสงไฟครับแสงไฟ
รู้สึกว่านี่จะเป็นห้องประชุม
น่าจะเป็นห้องประชุม
นะครับห้องสัมมนา ครับอันนี้ก็เป็น คาดว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่ห้องพักนะครับเพราะไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มีครับน่าจะเป็นห้องแบบเก็บของอะไรแบบนี้ ครับส่วนห้องนี้ก็ ต้องมาฟ้า ไม่มีอะไรนะ ถ้าเป็นห้องนอนมันจะห้องนอนมักจะอยู่ชั้นสองชั้นสามนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องโล่งนะครับ คาดว่าเป็นห้องประชุมเหมือนกันไว้จัดสัมมนาจัดงานอะไรแบบนี้ เดินทะลุมา เดี๋ยวเราจะขึ้นทางบันไดหนีไฟกันนะ เราไม่ขึ้นทางเอ่อบันได เอานะครับ ดูการจัดโซนแล้วน่าจะเป็นห้องน้ำนะตรงท่อเลย นะครับห้องประชุมนะครับ มัน มืดสลัวเหมาะแก่การเอ่อ โซเดมาคอมเป็นอย่างยิ่ง
<laughs> So day ma com
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองครับ จะตัดไหม
อัดแล้วอัดแล้ว
นะครับ
กูอัดแล้ว กูสั่นแล้วนะสัตว์ เสียงอะไรวะ เฮ้ย กูลงดีกว่า <laughs> ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยเล่าครับ
ก้อยเล่าครับ
ผ่านมาก่อนนะ
อ๋อครับคุณแม่ครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้มีเสียงดังตึงๆขึ้นมา
ครับกำลังจะขึ้นชั้นสอง
คาดว่านะครับ ไม่ใช่แบบชั้นสองคาดว่าน่าจะเป็นชั้นสองชั้นสาม
ขนลุกครับกูยังขนลุกอยู่เลยครับ
ผมรู้สึกว่าผมขนลุกครับ
ไอ้สัตว์ ไม่ลุกหรอกสัตว์ <laughs> มึงจะขึ้นมึงไม่ขึ้นแล้วสัตว์ตอนนี้
ผมก็ไม่กล้าเผชิญหน้านะแต่ว่าผมก็ไม่ได้กลัวครับ แต่ผมไม่ได้ลบหลู่เขาอะไรครับ คือ
มีเสียงสัตว์
มีเสียงอ่ะเออ
ปึ้ง
จะไปต่อดีไหมก็ มากันสองคนนะ
กับขี้ขลาดครับ
ครับถ้ามากันสามก็ได้ลุยหน่อย เอาไงดีครับตากล้อง
แล้วแต่ครับหลอนสัตว์ครับตอนนี้
ตอนนี้ร้อนเนี่ย
<laughs> หลอน
ร้อนจริงอะ
หลอนเลยสัตว์
กล้าไหม
ไม่น่าไม่น่าตัดเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงไง
กล้าไหม
ไป
เดิน
เดี๋ยวลอง แม่ เดี๋ยวลองดูว่าขึ้นไปตรงนั้นแล้วปุ๊บจะได้ยินเสียงไหม ถ้ายินเสียงกู กูกลับนะไม่เอาแล้วนะ มึงขอก็ยังวะ
อืม
อ๋อ
อะไร
ทำไมอ่ะ ไอ้สัส โอ้ กลัวกลัวกูกลัว
นะครับตอนนี้อยู่ชั้นชั้นสามนะ
ไม่พูดอะไรหน่อยนะครับ
เอ่อตรงนี้ข้างในเป็นห้องประชุมนะก็อยากจะเข้าไปเหมือนกันนะแต่มันมืด
เดี๋ยวพูด อย่าเข้าไปเลยครับ
มืดมาก
ครับกูหลอนแล้วครับ
นะฮะ
อ่ะแนะนำร้านตรงนั้นหน่อยครับ
เอ่อเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสาขามอทักษิณป่าพยอมนะฮะเป็นเซเว่นสาขาแรกในป่าอำเภอป่าพยอมนะครับขายดีมากนะครับ จนผมไม่มีเอ่อแตงกวาที่จะกินกับข้าว เอ่ออีซี่โกที่ผมไปซื้อมา
เฮ้ยแม่
ครับ
หมูเว้นเลยอ่ะ
ครับ ยังไงครับ
เป็นห้อง
ห้องประชุมนะ
ครับ ไม่รู้ ไปเลย
ไปเราเดินต่อ
ตรงนี้น่าเป็นลาน
เอ่อไว้สำหรับเหมือนมันกระจกนะไว้ส่อง
ครับน่าจะมีระเบียงตรงนี้นะ
ไว้ส่องดูชั้นล่างได้นะฮะ
น่ามีระเบียงตรงนี้
ครับผม
นั่นอะไรอ่ะ
มันเป็นเอ่อลิฟต์นะฮะ
อ๋อลิฟต์มีอะไรกั้นนะ
อ๋อก็มีเอ่อไม้แผ่นไม้ปิดครับปล่องลิฟต์อันตรายมากครับผมบอกตรง
อ๋ออย่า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 เข้าไปเลยครับกูร้อนครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ๆครับฝั่งนี้ก็เป็นห้องสัมมนาคารห้องประชุมนะครับ
ครับ
เป็นโซน เอ่อโซนทางโน้นถ้าเดินเข้าไปอีกก็จะเป็นห้องพักนะฮะทั้งสองชั้นเลย
ทางเมื่อกี้นะได้ยินเสียงมาจาก ตรงตรงนั้นนะครับ เฮ้ย
ครับ
ไป
ไปไหนต่อครับ
ลง
ลงทางไหนครับลงทางเดิม
ลงลงทางเดิมครับไม่เอาแล้ว
อ๋อผมถือสโลแกนครับก้าวทางไหนกับทางนั้นนะสวยมาก
ครับ กูต้องเดินลังเนาะ ร้อนจะมัน
เดี๋ยวเราจะไปลงเอ่อลงไปดู ลานตรงนี้กันนะฮะ
ครับตรงตอนแรกครับตอนแรก
ผมว่าถ้าจะจัด ผมว่าถ้าสร้างเสร็จนะจะสวยมากเลย
ครับตอนแรกกะว่ามาเอาหากัน
นะครับ
แต่พอขึ้นมาชั้นสอง ไม่หา มันไม่หา สัตว์ อันนี้ครับบันไดขึ้นไปชั้นสาม
นี่ครับ เออเป็นบันไดลงชั้นใต้ดินนะ
จะลงเหรอ
ผมว่าผมไม่ไม่ไปดีกว่า
ครับอย่าไปดีกว่าครับ
ผมไม่ต้องการมาพิสูจน์ว่ามันมีจริงหรือไม่แต่ผมต้องการมาแค่ ถ่ายทำสถานที่ในมหาวิทยาลัยของเราก็ดี นะ
อ่าตรงนี้
รู้สึกว่า อี พี นี้จะไม่ขำเลย
ครับไม่ขำครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์
กูหาตัวเจอแล้วไอ้สัตว์
โอ้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมีมีคนครับมีคนมา
มีคนมาครับ
มีเพื่อนมาครับมีเพื่อนมาด้วย หลอนสัตว์ มึงมามานานมึงมามามานานยัง
ขอเชิญขอเชิญพบกับคุณยศนนท์นะ
สวัสดีครับ
มึงมานานยัง
วันนี้ได้เอ่อแขกรับเชิญนะคุณยศนนท์มาแทนทีม
อ่าอะไรครับ ครับผม
เฮ้ยมึงมานานยังเมื่อกี้
เพิ่งมาครับ
มึงมาเหรอ
ครับ
อ๋อจริงดิ
ไฟแสบตาเสียหน้าแสบตามากเลย
ครับผม ไป
แล้ว
อ่ะ
ผมมีเพื่อนร่วมทางครับเอ่อ
ไม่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 ทราบว่าอันนี้คือรายการอะไรครับ
คนอวดไหม
มี
เอาไงต่อเนี่ย
เจออะไรบ้างไงครับ
กูหลอนแล้วครับเมื่อกี้หลอนไปรอบนึงแล้วครับ
เต็มเต็มเลยครับเมื่อกี้อ่ะ
ไปไปไปกินเบียร์กันไหมครับ
อ๋อมายัง กูหลอนแล้วเมื่อกี้
เต็มเต็มเลยครับเมื่อกี้แค่ไม่อยากพูดเลยอ๋อไปไปลาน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 
ไปครับไปครับ
นี่คืออะไร เดินไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวระวังหลังนะ
นะฮะตอนนี้เป็นลานนะฮะ มันไม่มีอะไรเล่นเลยครับตอนมา
มืด
survey เออมันไม่มีแบบจุด peak ๆจุดแบบฮาๆให้เล่น นะ ก็นี่เป็นลานครับ
มืดว่ะ
ลานกว้างมืด เอ่อตรงข้ามตรงข้ามนู้นก็เป็นเอ่อเขาเรียกลงลงภาระลงฝึกภาระ ประมาณนั้นเนี่ย
ขึ้นมาตาไม่ลงแล้ว
ลงมาเถอะ นี่สวยมาก มีซากอารยธรรมอยู่ เราคาดว่าถ้าคุณส่องกล้องไป ทั่วตึก ก็จะเห็นโครงสร้างอันสละสลวย ขึ้นบนนี้ครับ อ่าสร้างเสร็จคือสวยมากนะ ทำไงได้สร้างไม่เสร็จไม่ใช่ตึกร้างนะแค่บอกแล้วสร้างไม่เสร็จ
ทำไมถึงสร้างไม่เสร็จล่ะครับ มีใครให้คำตอบผมได้มั้ง
ผมก็ไม่รู้
อะ
ฮะช่างฝีมือไม่ดีดีไม่พอหรือว่าหรือว่ายังไงครับ
เมื่อ
หรือว่ามีหมีเยอะครับที่นี่
หมีบ้าเลยเจอหมีแล้วเมื่อกี้อ่ะสัตว์
เอาอะไรครับ
หลอนเลยกู
อืม
ไม่มีไม่เจอหมีครับตอนมา ตอนมา survey ตอนแรกนะครับ เจอแมวตัวสีส้มครับก็เดินตามมันไปครับมันเดินเข้า สงสัยจะขึ้นชั้นสองชั้นสามครับแต่ก็ไม่ได้เดินตามเลยครับเพราะคุณฟิล์มก็ไม่รีบอะไร
คุณฟิล์ม
คุณฟิล์มมา survey กับผมนะครับ
อ๋อครับครับ ไม่ไม่ไม่ต้องซูมหน้านะแสบตา
ตัดได้ตัดได้ ตัดแล้ว ทำช่วงสุดท้ายอะกูไม่อยู่แล้ว ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการล่าท้าหมีนะครับ เอ่อหลังจากที่เราไปสำรวจมาก็ เหมือนใจไม่ถึงพอแล้วขึ้นไปชั้นสามนะฮะ เหมือนนะ
เออ
ผม น่าจะไหวแต่ตากล้องเขาไม่ไหวจริงๆก็เลย
กูหลอนครับ
ก็เลยขอลงมาดีกว่านะฮะ
ตอนแรกใต้ดินด้วย ใต้ดินไม่ไปแล้วกู
ใต้ดินก็ไม่ไปครับมืดครับ
เออ
ผมเห็นแล้วแต่มีเอ่อหลอดไฟนะ แต่ไม่ไปอะฮะ
ทำไมครับ
ก็ หลอน
<laughs>
มือตากล้องหลอน เอ่อ สุดท้ายนะก็ อยากจะขอฝากว่าเอ่อวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับกันยายนนะ เอ่อที่เวทีกลางครับเกษตรแฟร์ ไปดูพวกเราได้ครับวงลอลิป๊อปนะฮะไปเชียร์หรือไปแช่งก็ได้ครับเรารับได้หมดครับเขียนป้ายไฟไปก็ได้ครับแช่งไอ้เหี้ยนี่แม่งทำเล่อทำกากโชว์หวยอะไรก็ว่าไปครับเราไม่ถือสาครับเพราะเราทำด้วยใจฮะ
สิบเก้าสิงหาครับ
สิบเก้าสิงหาสิบเก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเวลาเอ่อ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือทุ่มครึ่งนะครับไปเจอกันได้ที่เวทีกลาง
อ๋อไม่ใช่สิงหายนนะ
สิงหายนครับ ครับก็ อย่า
อาทิตย์หน้าเฮ้ยมีไปนู่นไหมอ่ะ ตึกเทคโน
อ๋อครับ อี พี สองครับ อี พีสามคง
ไอสัตว์
เร็วๆนี้
หลอนครับกูหลอนแล้ว
เอาให้หลอนกว่า
อันนู้นกูว่าหลอนกว่า
ไม่ได้เอาไม่เอาเซ็นเซอร์จับมานะฮะ ตัวจับเซ็นเซอร์ ก็ อี พี สามเราดูต่อนะฮะ คาดว่าเราอยากได้สปอนเซอร์มา หาซื้อกล้องดีๆอะไร
<laughs>
แต่ไม่ต้องนะแบบอะไรทำกันนะฮะครับแบบว่างๆคิดเครียดเรื่องสอบครับก็หลังจากสอบ midterm มาก็ขออวยพรให้ทุกคนว่า อย่าเครียดมากนะฮะ
ครับหลับฝันดีครับ
เกรด เกรดไม่ได้เอ่อไม่ได้วัด คุณภาพของเรานะฮะเกรดมันแค่ ทำให้คนมีงานทำอะ แต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นนะ
ว้า
เออมีพี่คนหนึ่งกล่าวไว้คือนับถือมาก
ว้า ใครครับ
ไม่บอกนะ
<laughs> จำไม่ได้เหรอ
จำได้จำได้ มาอยู่บ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ต้องปิดงานอยู่ไม่รู้ว่างานเอ่อ หนึ่งทศวรรษของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมพี่ก็จะน่าจะมาร่วมนะครับเพราะเห็นนามบัตรพี่เขาแล้ว
เอาได้แล้ว
ครับ สำหรับ อี พี สองลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับเร็วๆนี้ครับ บ๊ายบาย